เอาละว่าขอสวัสดีทุกคนท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาแจก ไอ ดี เพลงการ ep สองนะครับ ไอ ดี เพลงแรก Oh no ผมจะโดนลิขสิทธิ์นะผมจะไม่กล้าเปิดเพลง
Always do it on my own, so I gotta get through it.
เปลี่ยน ลิขสิทธิ์มา
Thing.
หนึ่งลิขสิทธิ์ครับ ไม่ขออภัยนะ มาต่อกันที่ไอดีเพลงกันเลยนะครับ เอาไว้เปิดเอาแล้วกันนะครับไอดีเพลงนี้นะผมไม่เกี่ยวนะ ไปเปิดเอานะไอดีเพลงนี้ หวังว่าผมจะคงไม่เดินอีกาสิทธิ์จริงนะ
You're never gonna make it, you're not good enough.
ผมไม่โดนลิขสิทธิ์นะ หวังว่าอย่างนั้น เขาไปยึดเด็กป่าเพลงนี้ จำไม่ได้นะผมก็ไม่ค่อยได้หรอก คลิปเกี่ยวกับไอดีเพลง ไอดีเพลง ลิขสิทธิ์ มีไอดีเพลงไหมนะไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ครับผม โอเคนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ